สวัสดีค่ะ Good Morning Kitchen ค่ะ วันนี้นะคะพาทุกคนมาทำเมนูง่ายๆอีกแล้วค่ะ นั่นก็คือข้าวโพดอบเนยน้ำกะทิค่ะ วันนี้นะคะดิมใช้เป็นน้ำกะทินะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ เกลือประมาณ หนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็เนยประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะ เราจะผสมค่ะทุกอย่างนะคะเข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็เอาเข้าไมโครเวฟนะคะ ประมาณ หนึ่งนาทีค่ะ นี้ก็ละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเอาออกมาคนสักเล็กน้อยค่ะ ต่อไปนะคะ ดิมก็จะปิ้งข้าวโพดนะคะ วันนี้ใช้เป็นข้าวโพดต้มนะคะ ประมาณสองฝักค่ะ แล้วก็หักประมาณนี้ค่ะ หักท่อน แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลยนะคะ แล้วก็เอาเข้าไปอบในหม้อลมร้อนนะคะ ประมาณ ห้านาทีค่ะ ใช้ความร้อนประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ แล้วก็เอาออกมานะคะ เราก็จะเอามาชุบกับน้ำกะทิค่ะแล้วเราก็จะนำไปอบต่อนะคะ ประมาณ สองร้อย องศาประมาณ สิบ นาทีค่ะ แล้วเรานะคะก็จะเอาออกมานะคะ ชุบน้ำกะทิอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็กลับด้านนะคะ อบต่ออีก สองร้อย องศานะคะ สิบ นาทีเท่าเดิมค่ะ หรือตามที่แบบเหลืองแบบที่เราพอใจนะคะ สีสวยก็แบบใช้ได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับข้าวโพดนะคะ อบเนยน้ำกะทิของเราค่ะ สีสวยได้ประมาณนี้นะคะ จะบอกว่าหอมแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ เมนูนี้นะคะ ก็เอาไปทำกันดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้ดีมด้วยนะคะ แล้วเจอกันเมนูหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ